Focus Store สยามสแควร์วันชั้นหนึ่ง
สำหรับช่วงเปิดเทอมตอนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยครับ
ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนฟิล์ม iPad เลย โอ้โห เนียบมากค่ะถ้าพี่จะขายเก่งขนาดนี้นะคะ ขอรับทั้งหมดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Focus Store สยามสแควร์วันชั้นหนึ่งหน้าทางเข้า เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ น้องๆ นักเรียนนักศึกษาหลายๆ คนอยู่ในช่วงใกล้เปิดเทอมกันแล้ว และอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคือ iPad iPad ถือว่าเป็นอุปกรณ์การเรียนที่สำคัญมากๆ ถึงช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนฟิล์มแล้ว เดี๋ยววันนี้ครีมจะพาทุกคนนะคะ มาดูราคาโปรโมชั่นดีๆ ราคาประหยัดถูกใจน้องๆ นักศึกษานักเรียนแน่นอน รวมถึงวัยทำงานแบบครีมนะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไป วันนี้มีโปรดีๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่ร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
โฟกัสสยามสแควร์วันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่ร้านสวยมากเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ครบเยอะหมดเลย วันนี้มีโปรดีๆอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
สำหรับช่วงเปิดเทอมตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว iPad หรือว่าตัวของ Samsung นะครับก็จะมีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยครับแล้วก็จะมีส่วนลดนะครับในส่วนของตัวสกินเคลียร์ด้วยครับตัวนี้จากปกตินะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทแลกซื้อได้เหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเองครับ
ตัวสกินเคลียร์นี่เป็นยังไงอะคะ แนะนำหน่อยได้ไหมคะ พอดีไม่เคยใช้เลย
อ่าได้ครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับตัวนี้ก็สามารถเช็ดกับตัวที่เป็นกระจกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระจกของ iPad กระจกของเอ่อ MacBook หรือว่าเป็นแว่นตาอย่างเงี้ยครับ iPhone ก็สามารถใช้ได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนฟิล์ม iPad เลย มีแบบไหนแนะนำบ้างไหมคะ
แนะนำขออนุญาตเริ่มต้นนะครับเป็นตัวที่กระจกใสสำหรับคนที่ชอบต้องการความคมชัดมากๆอย่างเงี้ยครับก็จะเริ่มต้นเป็นตัวนี้เลยก็จะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบครับ
อืม
ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวกระจกลดรอยนิ้วมือนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้จอเป็นรอยนิ้วมือเยอะไม่อยากให้เป็นรอยมันเยอะตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับเริ่มต้นก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าท่านไหนใช้งานแบบดูคอนเทนต์นานๆและอยู่กับจอ
อ๋อ
iPad นานๆแนะนำเป็นตัวถนอมสายตาตัวนี้เลยนะครับก็จะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบแต่ถ้าหากใครนะครับที่ต้องการแบบมีความ
อืม
privacy สูงไม่อยากให้คนข้างๆมองเห็นนะครับก็จะเป็นตัวกันคนมองตัวนี้ครับแล้วก็ตอนนี้สำหรับ
อืม
iPad นะครับนิยมติดกันมากๆเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับผม Paperlike นะครับเป็นแบบ feel กระดาษถ้าใครที่ชอบแบบชอบจดนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยเนื้อเป็นกระจกแต่ว่า
โอ้ อ๋อ
texture กระดาษบอกเลยครับว่า
อืม
จดมันจดฟินแน่นอน
ให้ความรู้สึกเหมือนแบบกระดาษจริงๆเลยไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็คุมหัวปากกาได้ดีมากตรงนี้
โอ้ โอเคค่ะ งั้นเอาตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็แลกซื้อตัวสเปรย์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะงั้นไปติดกันได้เลยค่ะ ติดตั้งเรียบร้อยครับตรงนี
โอ้โห
้
เนียบมาก ดีมากเลยค่ะ ปกติติดเองเป็นชั่วโมง บางทีต้องทิ้ง แต่ว่าที่นี่รอไม่ถึง สิบ นาทีเลย
ใช่ครับ แป๊บเดียวเองเพราะว่าทางเรานะครับ professional อยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวขอลอง feeling ดูหน่อยนะคะว่าเวลาเขียนแล้วรู้สึกยังไง
ได้เลยครับ ได้
feeling คือแบบดีมากๆเลยนะคะ เหมือนเขียนบนกระดาษจริงๆเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบ feeling แบบนี้ แล้วดูแข็งแรงแบบนี้นะคะ แนะนำเลยต้องเป็นฟิล์มกระจก Paperlike เท่านั้นค่ะ ไหนๆนะคะ วันนี้ก็ได้ฟิล์มหน้าจอไปเรียบร้อยแล้ว อยากจะได้แบบครบจบเลย เดี๋ยววันนี้ว่าจะดูเป็นพวกเคสกับอุปกรณ์ชุดชาร์จดูดีกว่าว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปถามพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับตัวเคสนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขออนุญาตแนะนำเป็นรุ่นของ Unique Movement ตัวนี้นะครับน้องก็คือจะเรียบแต่ว่ากันกระแทกนะครับตรงนี้ก็จะมีเทคโนโลยี Shock Armor นะครับปกป้องมุมทั้งสี่ด้านไม่ว่าตัว iPad ของเรานะครับจะตกไปก็ยังมีเคสตัวนี้ไว้ปกป้องแน่นอนครับผมส่วนในตัวฝานะครับฝาปิดของเขาก็สามารถตั้งได้หลายแบบนะครับเป็นตัว Y ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับตรงนี้ก็คือตั้งได้เลยสะดวกมากๆแล้วก็มีช่องเก็บนะครับในส่วนของตัว
อืม
Apple Pencil ให้ด้วยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในส่วนนี้
โอเคค่ะ น่าสนใจมากเลย งั้นเอาเป็นตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าพวกชุดอุปกรณ์ชาร์จมีตัวไหนแนะนำบ้างไหมคะ
ในส่วนชุดชาร์จนะครับขออนุญาตแนะนำเป็นตัว Y Air Force ตัวนี้ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์พร้อมกับสายในตัวเป็นชุดชาร์จเลยนะครับที่สำคัญนะครับก็มีรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีราคา เจ็ดร้อย บาทครับผม
โอเคค่ะ งั้นรับสองตัวนี้เลยนะคะแต่พอดีว่าอยากได้อีกนิดนึง
ได้ครับผม
ช่วงนี้เดินทางไปข้างนอกบ่อย แล้วก็แบตหมดไวมากๆ อยากจะได้ power bank ที่มีความจุเยอะๆ แล้วก็ราคาดีแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับขออนุญาตแนะนำเป็นตัว Alpha Power Bank Size สองหมื่น แอมป์ตัวนี้เลยครับมีทั้งมอกนะครับแล้วก็รองรับการชาร์จเร็วครับผมถึง ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เลยในส่วนนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันพร้อมกับขึ้นเครื่องได้ด้วยครับดีไซน์ของน้องนะครับบอกเลยว่าเรียบหรูแล้วก็พกพาง่ายแน่นอนน้ำหนักไม่เยอะครับ
โอเคค่ะ ได้พี่จะขายเก่งขนาดนี้นะคะ ขอรับทั้งหมดเลย วันนี้ยอมเจ็บแต่จบได้ครบทีเดียว ไม่ต้องเสียเวลาเดินหลายที่ งั้นเดี๋ยวไปคิดตังค์กันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับผมขออนุญาตสรุปรายการซื้อทั้งหมดเลยนะครับเริ่มต้นนะครับก็จะเป็น Focus ที จี Paperlike นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ครับผมพร้อมกับแลกซื้อตัว Spray Cleaning นะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทรวมแล้วใน สอง อันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเก้า บาทนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวเคส Unique Movement นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับพร้อมกับตัว Y นะครับชุดชาร์จตัวนี้เลยครับผมรวมแล้วก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทครับผมแล้วก็ตัว Power Bank Alpha นะครับ หนึ่ พันหกร้อยเก้าสิบ ได้ลดเลยในตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เหลือ พันหกร้อยหก บาท ขออนุญาตรวมยอดทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับผม อันนี้ขออนุญาตสอบถามครับอ่าตรงนี้มีสมาชิกโฟกัสด้วยหรือยังครับผม
ยังค่ะ
โอเคครับ ตรงเนี้ยเขาจะมีส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งถัดไปเลยนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตแนะนำว่าสมัครไว้ด้วยเลยนะครับ
โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะ
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ ได้ทั้งฟิล์ม iPad นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมครบหมดเลย เรียกได้ว่ามาที่เนี่ยจบไม่ต้องเสียเวลาไปเดินหลายที่ และที่สำคัญนะคะ ราคาดีมีโปรโมชั่นอีกสำหรับน้องๆนักศึกษานะคะ หรือวัยทำงานนักเรียนต่างๆ ที่ต้องการมองฟิล์มเคส อุปกรณ์ครบจบ แนะนำนะคะที่ Focus Store สยามสแควร์วันชั้นหนึ่งหน้าทางเข้าเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้า จะพาไปช้อปปิ้งอะไรอีก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ